น้องๆทั้งหลายนะที่ออกมาเผยแพร่ธรรมกันนะโอ้ยแค่ตื่นรู้ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นความรู้สึกนึกคิดจริงๆมันทำลายกิเลสไม่หมดหรอก ก๊อปคำพูดของอาจารย์ไป พุทธะ มันแค่รู้มันไม่ได้คิดนึกเอานั่นแหละแค่หลงรู้อยู่นั่นน่ะ แค่ตื่นรู้คิดว่าตัวเองเห็นแล้วก็ตื่นธรรมเขาเรียกคนตื่นธรรม ทีนี้ก็อยากออกมาพูดออกมาแล้วเขาเรียกว่าวิปลาส ไอ้หนูเอ้ยอย่างนั้นพุทธเจ้าจะพูดเรื่องกิเลส3ตัวเลย โลภะโทสะ โมหะ นะฮะ พวกนี้เธอยังไม่แจ้งมันมีตัวตนของเธอหมดแหละ ไอ้แค่มโนหรือในช่างมันตื่นรู้มันก็เลยสร้างความรู้หลอกพวกเธอ มันแค่รู้อะไรของพวกเธอแต่นะมันหลงหมดแหละ เดี๋ยวนี้คนมาใช้คำพูดของอาจารย์วิทย์ตลอดเลยพุทธะ นั่นแหละมันตื่นรู้เฉยๆนะ มันตื่นธรรม คนตื่นธรรมแล้วก็อยากออกมานั่งเล่า อันนั้นมันเป็นสมมุตินู่นนี่นั่นโอ้ยไอ้หนูเอ้ยไอ้ที่ออกมาเล่าจำเขามาทั้งนั้นน่ะสัญญาที่ได้ยินมา <coughs> ถ้าไม่รู้จักตรงนี้ถ้าไม่ได้ยินมาเธอพูดไม่ได้หรอก นะฮะ มันเป็นเรื่องปรุงแต่งเธอยังอยู่ในความรู้เนี่ยการปรุงแต่งอยู่ เขาเรียกว่าตื่นรู้นั่นแหละ อย่ายังไม่เห็นยังไม่แจ้งในอาสวะตัวเอง นะฮะยังมีตัวตนอยู่ พอไปเห็นความว่างหน่อยไปตื่นรู้หน่อย คิดว่าตัวเองจะจบกิจโถเอ้ย คิดว่าตัวเองรู้แล้วอยากสอนคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดในพวกเนี้ย TikTok อะโลกแห่งความ TikTok อะ ผมนึกบอกว่าอยู่ภายใต้มโนวิญญาณหมดในสัตตนังหรือในช่างควบคุมหมดเลย มันรู้แล้วมันอวดเก่งไอ้ตัวเนี้ยมันอยากบอกอยากเล่าเขา นะ ไอ้พวกตื่นธรรมนะโอ้มันอยากมาเล่าอยากมาสอนอยากมาอธิบายอย่างนั้นอย่างนี้ แม่งหลงกันหมดทั้งโลกเนี่ย แต่เวลาเขาด่าโกรธที่เกา ไม่เห็นแจ้งหรอก นู่นอ้างว่ามันไม่มีอะไร มันไม่เที่ยงนู่น ถูก อันนั้นมันความจำเว้ยไม่ใช่ความจริง หลอกตัวเองเว้ย นั่นแหละ ที่พุทธเจ้าทรงบอกว่าภิกษุทั้งหลายอย่าประมาทที่ธรรมนะ มันร้ายเหลือในช่างเนี่ย จิตเนี่ยมันเมียนมายามันหลอกลวงได้ทุกอย่าง นะมันสร้างความรู้ให้เราได้หมดเลย จนเป็นซุปเปอร์มโน ซุปเปอร์พุทธะ ที่บอกว่าพุทธะพุทธะเนี่ยแหละรู้คือพุทธะเนี่ยมึงหลงกันหมดแหละ มันไม่มีมันเป็นแค่คำสมมุติเว้ย แค่สมมุติขึ้นมาอาจารย์วิทย์ถึงสมมุติขึ้นมาแค่นั้นเอง มันไม่ใช่มันไม่รู้อะไรเลย ตรงเนี้ย มันไม่มีรู้ แต่มันยังไม่ตายแค่นั้นเอง แต่เวลามันจะใช้มันเป็นของมันอย่างนั้นน่ะ มันเป็นเช่นนั้นเอง มันไม่รู้อะไรมันไม่จำอะไรไม่คิดอะไร นะแต่มันมีทั้งหมด มันไม่มีอะไรแต่มันมีหมดไอ้มีหมดนี่แหละมึงไม่เห็นแจ้ง มึงไม่เห็นว่ามันหลงอยู่ หลงความรู้อยู่ยังไม่เห็นเลยความรู้มันมาจากสัญญาสังขารวิญญาณ แต่มันไม่ได้เห็นแจ้งมันก็เลยหลงเข้าไป หลงในความรู้ทีเนี้ยมันก็ละกิเลสสามตัวนี้ไม่ได้เอ้ยเข้าไปเห็นกิเลสสามตัวนี้ไม่ได้โลภะโทสะโมหะ ก็เลยติดข้องกันอยู่อย่างเงี้ย บนโลกไปเนี่ย ใน TikTok ก็เลยเยอะ อวดอ้างความรู้กัน ไอ้เด็กๆยังอีกนานพวกเธอยังไปเกิดอีกนาน นะ ความรู้เนี่ยมันห่อหุ้มมโนเธอแล้ว เธอยังไม่รู้เธอถอนไม่ได้ไอ้ตัวมโนของเธอเนี่ย เวลามันกระทบผัสสะ ความโกรธความโลภมันก็หลงอยู่ดี มันหลงมีตัวตนอยู่ในนั้น มันก็ได้แต่หลอกตัวเองว่า มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร มันไม่เที่ยง ไม่ใช่เรา <laughs> โอเคแค่นี้แหละ